ผักค่ะทุกคน ให้พี่สาวยายเจิมกับน้องชายปลูกผักไว้ ผักกวางตุ้งค่ะ มาถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย อากาศตอนเช้า นี่หยัง อันนี้ไอ้ใบกะเพราค่ะ มะละกอ ปีที่แล้วทุกคนจำได้บ่ มะละกอต้นนี้ ต้นน้อยอยู่นี่ ดกดกนี่ สุกเต็มอยู่ ลูกยายเจิมเอาไปตัดไปเก็บไปบ่ม อันนี้มันบ่มีแดดเด้อค่ะ ถ่ายเบิ่งจักหน่อยยามเช้า บรรยากาศยามเช้าก็เสียงจั่งซี้ล่ะ ทั้งนก ทั้งไก่ ทั้งหยังสารพัด ทุกคน แนวกินบ่อึดบ่อยากเนาะ เบิ่งตะไคร้จะแม่นงาม นี่อีกเบิ่งดูพี้ล่ะ สุกทั้งต้นก็มีค่ะทุกคน เบิ่งดู มะละกอค่ะ คุณชาโดเขาก็ย่างไอ้แบบอยู่พุ้นล่ะค่ะ ต้นนี้ก็ใหญ่ตัวเนี่ย ไปเบิ่งดอกไม้ข้างหน้าบ้านนำค่ะทุกคน งามคือเก่า เบิ่งดูค่ะ ดอกทองอุไรเนาะ ดอกไม้ค่ะ ตอนเช้า ม่วงปีนี้บ่มีหน่วยแหม มีดอกน้อยๆ หนึ่ง ยายมาจากเฮ็ดงานค่ะ โด ยามเช้าเสียงนก นกเสียงดอกไม้ นกชมดอกไม้ยามเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวมีแดดค่อยถ่ายเบิ่งอีกเด้อค่ะ พุ้นตะเว็นกำลังสิขึ้นพุ้นละ มีแดดตลอดละ เบิ่ง เบิ่ง มันเดินไปหาลูกชายยายเจิม เฮ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย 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 ดีใจกันหลายเบิ่ง พุ้น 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 อุ้มกากันแล้วพุ้น <laughs> คือแดดตอนเช้าค่ะทุกคน ประเทศไทยมีแดดทุกเช้าล่ะค่ะ ตอนเช้ามีมะพร้าวเสียงนกร้อง แต่วิวบ้านๆนะเด้อประเทศนี้ วิวเมืองกรุงหายไปแล้ววิวบ้านนอกค่ะ นี่ก็ต้นมะกรูด มะกรูดมะละกอมืดบ่อยากแนวกินค่ะทุกคนผัก คนดีอะไรนี่ค่ะ มีทุกอย่างค่ะดอกแค ค่ะ ดอกแค I don't care I don't care เพราะว่าฉันจะกินเลยฉัน don't care ค่ะ I don't care ก็คือถ้าภาษาอังกฤษฉันว่าไม่สนนะ แต่ภาษาไทยก็คือดอกแคฉันก็จะกินค่ะ เห็นบ่ค่ะทุกคนดอกแค อันนั้นก็ตัวนี้ยังก็มางามคักงามแน่แท้ เว้ยมีแต่แนวงามๆสะอ่อนนี่มาบ้านนี่ แต่แนวกิน สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาฮอดบ้านแล้วค่ะ มาฮอดบ้านตาก็นั่งอยู่ข้างๆนี่ล่ะแต่หากว่าไอ้ ก็จะบอกค่อยทายตาเดี๋ยวทายตาจังหน่อยก็เลยนะ นี่ค่ะทุกคนตาย่างบ่ได้แล้ว บ่ได้ปลูกผักไว้ลูกสาวแล้วค่ะ
นี่ โอ้
<laughs> เออ FC อยากเห็นนี่เด้อค่ะตา อายุ98แล้วเนาะเพาะ98ปีเนาะ98ปีแล้วตาแต่เดินไม่ได้แล้วนะคะ ตอนป้าปีที่แล้วเดินได้อยู่ตอนนี้เดินบ่ได้ ใช่ FC คนค่ะ FC ทุกคนตามหาตา เบิ่งทางนี้นะ คุณเด้ตาย่างบ่ได้ค่ะทุกคน ถามมาลูกเขยจังสันจังสี่พุ่นเด้ลูกเขยกินข้าวย่างกินยัง ถามเบิด
มันบอกว่าไผล่ะ
สันไอ้เฮ็ดถ่ายวิดีโอ <laughs> ก็ถามมามึงเว้ากับไผสัตว์ ถ่ายวิดีโอ เอาถ่ายแต่นี่ทุกคนมึงดูผลนาง ย่างบ่ได้แต่ว่าตอดเอาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดนตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะ มาฮอดบ้านไทยไอ้วิวบ้านให้ทุกคนเบิงผักก็มีของกินมีบุญบ่อยากดอกค่ะดอกไม้ก็เต็ม เดี๋ยวก็สิถ่ายลงให้ทุกคนเบิ่งเรื่อยๆล่ะมะละกอก็เต็มเลยค่ะมะละกอเยอะมากแต่ยายเจิมมาเป็นคนบ่ค่อยตำเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักไอ้ตำก็เบิ่งดูมะละกออยู่เมืองนอกมันแพงเนาะค่ะเนาะอยู่นี่เต็มเลยค่ะมะละกอ บักฮุ่งค่ะตำบักฮุ่งก็แซ่บไปด้วยค่ะทุกคน มาบ้านอากาศเป็นยังไงใช่ไหมคะอากาศดีมากค่ะอากาศไม่ ไม่ร้อนค่ะสำหรับยายเจิมกับพระเอกนี่บ่ร้อนสำหรับพวกเพิ่นก็ว่าร้อนอยู่เพราะว่าเฮาหนีหนาวมาเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ original ก็สิเสียงไก่เสียงหยังจั่งซี้ล่ะค่ะอยู่บ้านนอกแม่นบ่บ่คืออยู่บ้านป่าชนบทสวีเดนดอกค่ะบ้านป่าชนบทสวีเดนมันก็เงียบมาอยู่นี่มันก็บ่เงียบค่ะทุกคนแฮ่งบ้านนอกแฮ่งบ่เงียบถ้าอยู่ในสวนในหยังผู้หลังผู้เดียวมันก็สิเงียบค่ะมาอยู่นี่ก็อยู่ในหมู่บ้านแม่นบ่ค่ะก็สิเสียงนั้นเสียงนี้ดัง นี่แหละค่ะบ้านนอก ค่ะบาย อุ้ยดอกไม้งามงามทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งอีกก่อนนะเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอีกค่ะเดี๋ยวบอกกับทุกคนจักหน่อยก่อนไปถ่ายตอนแดดออก ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยค่ะที่ส่งคำอวยพรมาให้พระเอก กับยายเจิมปลอดภัยฮอดบ้านเฮามาหาคุณตาก็อยู่นำเล่าไอ้ หลายมื้ออยู่ค่ะ คุณตาเห็นได้มาก็ดีใจคุณตา เห็นพ่อลูกมาลูกเขยมาก็ดีใจ ถามนั่นถามนี่ เอาค่ะแค่นี้ล่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวไปถ่ายไอ้ดอกไม้ทุกคนเบิ่งนำสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. สวยไหมคะทุกคนดอกไม้ค่ะ ดอกทองอุไรนะคะ สวยมากเลยค่ะ ยายเจิมคนมักดอกไม้มักต้นไม้ สวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคน สวยไหมคะ ดอกทองอุไรเบิงโหลด เหลืองอร่าม ใบก็เขียว เช้านี้มาถ่ายบ่แดดออกตอนนี้ถ่ายแดดออกลงให้ทุกคนเบิ่งจักหน่อยค่ะ เสียง ไก่ค่ะเบิ่งงามงามเนาะค่ะทุกคน